สาม สิ่งของใช้ในบ้านที่ทำให้การขันสกรูง่ายขึ้น เคยไหม ถ้าเราจะไขสกรูที่แน่นให้ออกง่ายๆนั้น เราต้องทำอย่างไร โดยใช้เครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้าน ถ้าเราไม่มีสว่านไฟฟ้าหรือสว่านไร้สาย ทางเรามีของใช้ในบ้านที่ทำให้การขันสกรูง่ายขึ้น หนึ่ง ใช้หนังยาง ถ้าอยากเพิ่มแรงเสียดทานให้ไขสกรูได้ง่ายขึ้น ก็ต้องหาหนังยางเส้นใหญ่ๆ หนาๆมาสอดตรงกลางระหว่างไขควงกับสกรู ยืดแล้วกดหนังยางลงไปกับหัวสกรูก็ได้ แล้วเอาไขควงจิ้ม แล้วค่อยๆไขจนสกรูหลุดออกมาในที่สุด สอง ใช้ฝอยขัดหม้อ ถ้าไม่มีหนังยางเส้นใหญ่ๆหนาๆ ก็ให้ใช้ฝอยขัดหม้อแทนทำเหมือนเดิม คือเอาทาบอบนหัวสกรู จากนั้นจิ้มไขควงลงไปในรอยบากที่หัวสกรูค่อยๆไขช้าๆ จนสกรูหลวมแล้วหลุดออกมา สาม ฉีดสเปรย์หล่อลื่น ฉีดพ่นน้ำยากัดสนิมที่หัวสกรูทิ้งไว้ สิบห้า นาที แล้วฉีดซ้ำอีกรอบ ตอกสกรูที่เกลียวหวานด้วยค้อน ห้าถึงหก ครั้ง จากนั้นลองเอาไขควงมาไขสกรูออก ถ้าสุดท้ายไขสกรูไม่ออกให้ลงกากเพชรบดวาว ตัวกากเพชรสักๆจะทำให้ไขควงเกาะสกรูได้ดีขึ้น ลองไขดูอีกรอบเลย วิธีสุดท้ายวิธีนี้จะง่ายสุด คือการบอกช่าง และทั้งหมดนี้ก็คือ